กิจกรรมใหม่นะศึกชิงชัยนะ ใครจะอยู่ใครจะไปครับวันนี้ ไป มาดิ ใครครับเนี่ย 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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร จะมาสับผมเหรอ คนละชั้น คนละชั้น ก็เจอได้นะครับคนเนี้ย ก็เจอได้นะ อ่ะไปอยู่มุมทำไมครับ เหลือเชื่อ อุ้ยวิ่งฝ่ามาเลยเหรอ เอาก็เจอได้นะ ใครอะ ทำไมอะรถถังแล้วไงอะ รถถังแล้วไงครับ อ๋อมีโอ มีโอ มีโอเหรอ มีโอเหรอ เอ้าทำไมผมโอผมไม่เกิดอะใครก็ได้ครับ มาดิ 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 ใครก็ได้ มาดิ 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 ต้องสู้แล้ว เออ ต้องสู้แล้ว เอ้าวิ่งไปไหนวะ หายไปเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเหรอ โอ้โห วิ่งหนีเลยวะ ของจริงคุณได้ตายไปแล้ว ได้ตายไปแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยแล้วนะ ตายโอ้ยใครวะน่ะโหดอยู่เหรอ โหดอยู่เหรอ เฮ้ย โหดเหรอ มาดิ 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 ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เล่นเดวิลลิ่งเหรอครับ เปิดบอร์ดเดวิลลิ่งครับ ตอนเย็นมา stream ตัวหลักนะ เอาตาย เอ้ย โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะ เจ็บเหมือนกันนะทำเป็นเล่น ฮิวก่อน ไอ้กล่องนี้มันเก็บยังไงครับเพื่อนๆ ใครรู้มั่ง เอาลงมาเฉยๆเหรอ ลงมายืนเฉยๆเหรอ เก็บยังไงอ่ะ ไม่เห็นเก็บได้เลย ใครเก็บกล่องได้มั้ง เอาใครเนี่ย ใครเนี่ย พีทเหรอ พีทเหรอ โอ้โห ถนัดเลย เฮ้ย ไม่ถึกจังวะ ขอตกใจนึกว่าถึก แตก ของดีเยอะไหม หมายถึงยังไงนะ ของดี หมายถึงกิจนี้เหรอครับ กิจนี้ได้ของชาโดนะ ได้อาวุธเงา อะไรวะนะ เฮ้ย ยิงผมทำไม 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 เอานายก่อน เอานายก่อน BS กระจอก ผมเอานายก่อนครับ เอานายก่อน เอานายก่อน มาดิครับ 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 ไม่เท่าไหร่อ่ะกิจนี้จริง ไม่เท่าไหร่ หยอกนะ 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 หยอกหยอกนะเพื่อนๆ คนที่โดนผมยิงก็หยอกหยอกนะ ขำๆนะครับ เฮ้ย ใครเป็ดน้อยอ่ะ โอ้โห เป็ดน้อยเอาก่อนเลย หยอกหยอกหยอก วิสาดก่อนเลย ผมเกลียดวิสาดผมเกลียดวิสาดผมเอาวิสาดก่อน เอาวิสาดก่อนครับ วิสาดมันตัวปัญหา มัน ตัวปัญหาครับ ตัวปัญหา มันตัวปัญหา ตัวปัญหา มันตัวปัญหา ฆ่าก่อน วิ่งไปไหน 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 ทำไมเขาเก็บของได้ไหมผมเก็บของไม่ได้เพื่อนๆ ใครเก็บเป็นมั่งของอะ ไอที่เป็นกล่องกล่องอะ เฮ้ย ปล่อยเดวิลลิ่งใส่ผมด้วยอะเฮ้ยดูดิ ปล่อยยังไงอะ ปล่อยยังไงเก็บของไงอะ โอ้ยเหลือนายเยอะว่ะ ชิบหายละตีกันไว้ก่อน ตีกันไว้ก่อน อย่าเข้ามาหาผมนะ เออ ตีกันไว้ก่อน ตีกันไว้ก่อน เอานายตัวนี้แล้วกัน ฮึบ เออ เอามันก่อนถึกด้วย ฆ่าก่อน ฆ่าก่อน ตัวนี้ถึก ใครวะนะ นี่ล่ะ นกจิกไป แตก ไนท์เหรอไนท์เหรอเหลือแอดก็ได้เหลือแอดก็ได้นะโอ้เหลือแอดกับพระโอเคเลยเฮ้ยเขาดันยังไงอ่ะอุ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินสับสนเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยโดนของ <laughs> จากขึ้นไปลงลงเป็นขึ้นเฉยเลยผมเมื่อกี้ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ3 เกมติดอ่ะพี่รุ้บอกพี่แต้โหดอยู่แล้วกล่องไม่จำเป็นเฮ้ยไม่ใช่ดิมันทำไมมันไม่ได้กล่องอ่ะอยากได้กล่อง จะได้สนุกสนุกอ่ะเก็บยังไงอ่ะโอ้โหดูธนูผมสั้นครับธนูผมสั้นเจ้าเข้าเก็บวิก่อนเลยไม่ชอบวิ ไม่ชอบแตกไปติดใจใส่นกไหมครับชอบนะผมชอบเลย ชอบใส่นก ยิงคนเนี่ยยิงคนโคตรมันเลยโอ้ยซอยว่ะแอสซอยว่ะจัดให้ไนท์เอามาช่วยแล้ว เหลือ3 คนเหลือใครมั่งนายละหนึ่งเฮ้ยหนูลี่โอ้โหย ชิบหายแล้วกูมาดิหนูลี่เหรอแล้วไงวะ ลี่แล้วไงวะเฮ้ยลี่แล้วไงลี่แล้วไงจ้าลี่แล้วไงจ้าเจอพี่หนูลี่เฉย <laughs> เอ้ยตัวจริงว่ะเมื่อกี้ตัวจริงว่าผมดูไม่ทันตัวจริงนะตัวจริงนะโอ้โหมังกี้รูอ่ะลงมันก่อนเพื่อนๆ โอ้โหมังกี้รูมา โอ้โหตบมือเลยกูไปตบด้วยเลย โอ้โหมังกี้รูมาเหลือเชื่อว่ะกูแตกดิงี้ เดี๋ยวดูเขายิงผมนะเดี๋ยวลองดูเขาเป็นพีทด้วยนะ ลองดูเขายิงผมขนาดไหนเฮ้ยพี่บิ๊ก <laughs> เมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เห็นพี่บิ๊กแวนปะ <laughs> อย่างฮา มังกี้รู มังกี้รู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โหโคตรเจ็บเลยดูดิ อย่างเจ็บเลยอ่ะเขายิงผมอ่ะเฮ้ยมังกี้รูเพื่อนๆนี่แหละมังกี้เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเกือบแตกอยู่ก่อน เอาเหรอมาดิมังกี้รูมาดิมาดิ มาดิกูแตก โคตรโหดเลยโอ้โหธนูสั่นเนี้ยธนูสั่นเนี้ยดู ธนูในมือมันสั่น สั่น ให้มันหนี แต่มันโหดนะของทองนะคนเนี้ย โหดูดิ แต่มันโหดนะของทองนะคนเนี้ย ชี้ ธนูสั่นปะล่ะ หน้านี่แหละหน้านี่แหละครับหน้าสั่นเลยหงายเงือบเลย <laughs> อาโมลี่ อาโมลี่ว่ะ อาโมลี่ว่ะเฮ้ย พี่บิ๊กอีกเหรอสามคนสามคนรวมพลังเป็ดน้อยไปแยกย้าย เฮ้ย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 โอ้ยมันลุมมันลุมมันลุมผมเลย เหลือเชื่อ โอ้โหหนูลี่นี่ว่ะ <laughs> พี่ลี่ โอ้โห พี่ลี่หวดก่อนเลย เหลือเชื่อ เรียบร้อย <laughs> ธนูได้เปรียบนี่ไงครับธนูได้เปรียบ แตกเจอนายหวดพุ่งมา3 ตัวนะแตกนะครับ ใจเย็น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 ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ผมไม่รีบแล้วไม่รีบแล้ว ไม่รีบแล้วไม่รีบแล้วไม่รีบแล้ว <coughs> ไปก่อนเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่โหด Eternal โอ้โหใจเย็น ใจเย็น แตก ไมโล ได้ของทองโคตรเยอะอะคนเนี้ย King Man King Man เหรอแตกไปหนึ่งเฮ้ยชุดอะไรอ่ะเฮ้ยชุดอะไรอ่ะเซิร์ฟไหนเนี่ยเอาแตก เฮ้ยเมื่อกี้ชุดอะไรเพื่อนๆเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นกันป่ะรอบนี้น่าจะชิวๆมั้ง ไม่ค่อยเห็นคนโหดเท่าไหร่ เฮ้ยโหดันผมเฉย มาดิครับ อ้าวตัวไปดิ ใครเนี่ยไม่รู้จักแตกนะ โอเคครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อคลิปหน้ามาเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบายจ้ะ